ก็สวัสดีครับ หลังจากที่ได้สอบปลายภาคกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่ก็ ใกล้ที่จะถึงฤดูกาล Summer Course เพื่อที่จะเรียนปรับพื้นฐานกับเด็กๆ ที่จะเข้ามาเรียน ใหม่ในปีการศึกษาหน้า วันนี้ ก็เลยมาเขียนป้าย ยินดีต้อนรับเด็กๆกันหน่อยครับ แต่แนวทางของผมนะ ไม่ต้องร่างครับ ไม่ต้องร่างตัวหนังสือ อ่าเขียนเลยครับ เขียนจากความรู้สึก นะครับ จะเขียนคำว่า welcome นะครับ welcome อ่า W ครับ ตอนนี้ก็ได้เขียนเสร็จเรียบร้อยแล้ว Welcome to Summer Course เป็นการเขียนป้ายต้อนรับเด็กๆนะครับ ทีนี้โดยปกติแล้วเนี่ย เราก็จะตัด ใช้คัตเตอร์ตัดเป็นตัว นะครับ แต่ วันนี้ เรา จะเก็บโฟมแผ่นนี้เอาไว้ เอาไว้ใช้ ในโอกาสช่วงเปิดเทอม ครับ เป็นจะใช้ ให้คุ้มค่าเราจะไม่ตัดโฟมนะครับ เก็บโฟมเอาไว้ใช้ในช่วงเปิดเทอม เพราะฉะนั้นบริเวณตรงนี้จะเป็นพื้นที่ว่าง ก็จะเติมเป็น ลายดอกไม้ วาดดอกไม้ใส่เข้าไป นะครับ ให้ออกเป็นแนว สดใสหน่อยนะครับ ก็จะมี เป็นลักษณะเป็นสีเขียว สีเขียว สีแดง สีเขียวเข้ม สีเหลืองอะไรต่างๆใส่ลงไปบริเวณที่ว่าตรงนี้ให้ดูมันสดชื่นมากขึ้นนะครับ นี่จะเป็นสีเขียว เขียวอ่อนนะครับ เริ่มเขียวอ่อนต่ออันดับแรกนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะมาทับด้วยสีเขียวเข้ม และสุดท้ายสุดก็จะเป็น สีแดงอยู่ข้างหน้าสุดนะครับ หลังจากที่เราเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราก็จะ ปล่อยทิ้งไว้แห้งประมาณสักชั่วโมงหนึ่งนะครับ แล้วเราก็ไปติดภาพ ไปติดป้ายต้อนรับเด็กๆกันนะครับ ขอบคุณนะครับที่รับชม โอกาสหน้าจะเป็นเรื่องใดๆพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ